สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ Fortnite ได้นำอีเวนต์ประจำเทศกาลฮาโลวีนซึ่งชื่อว่า Fortnitemares เข้ามาในเกมแล้วนะคะ ในอีเวนต์นี้นะคะมี quest ให้เราทำเพื่อรับของฟรีกันด้วยดูนี่นะคะ Fortnitemares expect new spooky quest each day ก็คือว่าอีเวนต์ Fortnitemares เนี่ยจะมี quest เพิ่มเข้ามาทุกวันนะคะ เข้ามาทุกวันจนกว่าจะหมดเทศกาล เพื่อนๆดูตรงนี้นะคะ Fortnitemares Bonus Goal เราจะมี goal หรือว่าเป้าหมายในการทำ quest เนี่ย เพื่อจะได้ของรางวัล 3 ชิ้นนี้ก็คือ Glider Back Bling แล้วก็ Pickaxe นะคะ กด Inspect Item ทางด้านขวาล่างเพื่อดูของได้เลยนะคะนี่ อันนี้เป็น Glider นะคะ เรียกว่าสวยงามมาก แล้วก็ดูแบบ หรูหรา โครมโครมนิดนึง แล้วก็อันนี้เป็น back bling นะคะ เป็น back bling ที่มีสไตล์ด้วยเหรอ มีความแตกต่างนิดหน่อย เป็นเงินเงินกับชมพูชมพูนะคะ แล้วก็เป็น pickaxe ค่ะ pickaxe หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ใครที่อยากจะได้ของรางวัลพวกนี้นะคะ เพื่อนๆก็จะต้องทำ quest ของ Fortnitemares ให้ครบตามจำนวนที่มันกำหนดไว้นะคะ 5 อันสำหรับ Glider แล้วก็ 13 สำหรับ Back Bling แล้วก็ 25 อันสำหรับ Pickaxe นะคะ quest ที่เราจะต้องทำจะอยู่ใน section Fortnitemares นะคะ แล้วก็จะเป็น quest ด้านล่างแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ตอนนี้วันแรกที่มันเอาเข้ามา มีอยู่แค่ 2 อันนะคะ และมันจะเข้ามาเพิ่มทุกๆวันจนกว่าจะหมดอีเวนต์ เพื่อนๆนะคะสามารถทำได้ตอนหลังใกล้ๆจะจบอีเวนต์ก็ได้คือไปทำรวดเดียวเลย แต่ว่าถ้าเกิดใครรีบใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะทำทุกวันที่มันเข้ามาได้ quest อันนี้นะคะมีเวลาหมด แล้วถ้าเวลาหมดไปแล้วนะคะ ไม่สามารถย้อนกลับมาทำใหม่ได้ แล้วก็ ฮาโลวีนปีหน้าก็จะไม่เอากลับมาให้ทำนะคะ เป็นของที่พลาดแล้วพลาดเลย เพราะฉะนั้นนะคะจะต้องทำก่อนหมดเวลาดูนี่นะคะ 1W แล้วก็ 6D ก็คือว่า quest เนี่ยมันจะมีเวลานับถอยหลัง เหลือเวลาอีก 1 สัปดาห์กับอีก 6 วันนิดๆเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครอยากได้ quest เข้าปุ๊บรีบทำปั๊บนะคะ เพื่อนๆจะได้ของสวยๆงามๆมาใส่ประดับ หรือว่าจะเก็บสะสมกันไว้ใน ID ก็ได้ค่ะ